สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านเลย โอเค วันนี้นะฮะ พี่เลจะพามาดู วงเวียนชีวิต <laughs> หรือวงจรชีวิตของโชค9ชั้นนะครับ ว่าเขามี วงจรในการเติบโตยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูยังไงบ้าง อ้าว มา ลุยเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ โชค9ชั้นมีวิธีการขยายพันธุ์2แบบนะครับ แบบแรกเอาตามภาพเลยดีกว่า ก็คือการขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับ นี่คือฝักนะครับ แต่ยังไม่แก่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ยังต้องรออีกสัก 4-5 เดือนด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเมล็ดที่สุกเนี่ยจะต้อง มีผลสีแดงนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะเอามาเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์อีกวิธีนึงก็คือการยกยอดนะครับ ก็คือการตัดข้อแล้วก็เอา ยอดไปปลูกใหม่แล้วให้ตาเนี่ยมันแตกนะ อันนี้คือวิธีการขยายพันธุ์ ทีนี้พอเราได้เมล็ดแล้วนะครับ ก็มาทำการเพาะขยายพันธุ์โดยนี่เลยวิธีการก็คือใช้เมล็ดนะครับ หว่านลงไปในภาชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือตะกร้าก็ได้นะครับ ส่วนวัสดุปลูกก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวสับนะฮะ หรือ มูลไส้เดือนผสมกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเดือนถึง2เดือนก็ จะได้ไซส์ประมาณนี้นะครับ พอโตได้ขนาดแล้วนะครับ ก็ถึง ขั้นตอนในการแยกนี้ก็ต้องแยกออกมา เป็นสัดส่วนแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ให้เขาเบียดกัน แล้วหลังจากนั้นทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะฮะ นี่ ไซส์เขาก็เริ่มโตขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูนี่ฮะ เริ่มเบียดกันแล้ว ดังนั้น แบบนี้ครับสามารถแยกเป็นกระถางไซส์4นิ้วนะครับ 4 นิ้ว 8 นิ้วอะไรอย่างนี้ได้4 นิ้วถึง 6 นิ้วดีกว่าเนาะประมาณนี้ มาดูกระถาง 4 นิ้วดีกว่านี่ครับ ที่แยกออกมาเป็นสัดส่วนแล้ว แล้วหลังจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ 3 เดือนถึง 4 เดือน พอเขาเริ่มโตขึ้นนะครับ รากเริ่ม เขาเรียกอะไรดี ราก เริ่มฟูนะฮะนี่อย่างเงี้ยครับก็ต้องเพิ่มไซส์กระถางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนี่นะครับ ต้นที่พี่เลเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นี่ครับจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยระหว่างนั้นก็ดูแลเขาให้ดี นะครับเขา ก็จะกลับเข้าสู่วงจรเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับซึ่ง ตอนที่แทงฝักออกช่อเนี่ยวิธีการผสมเกสรเนี่ย เอาจริงๆไม่ทำอะไรเลย เขาก็จะติดเองครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเขาเป็น ต้นไม้สมบูรณ์เพศนะครับแต่ว่าด้วยหลักการ บิดไม้หรือผสมนะครับเราก็จะได้พันไม้ใหม่ๆดังนั้น กรณีที่เกสรตัวเมียนะครับ เขามีน้ำนะครับมีน้ำสปอร์น้ำเขาเรียกอะไรอ่ะเอาเป็นว่าเป็นเกสรตัวเมียแล้วกันนะครับเป็นน้ำใสๆออกมา นักขยายพันธุ์หรือนัก เจ้าของสวนเขาก็จะหาเกสรตัวผู้นะครับ เอามาผสมเพื่อที่จะได้เมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็ออกแบบสีสันได้อย่างใจต้องการเลยนะฮะส่วนจะออกมายังไงมาลุ้นกันอีกทีนะครับ โอเควันนี้เอา วัฏจักรหรือวงจรนะครับโชค9ชั้นมาให้เพื่อนๆนะครับซึ่งทุกตัวเนี่ยล้วนใช้เวลานะครับแค่นี้ฮะ จากฝักนะครับ จากแค่การติดฝักมาจนถึง เพาะเมล็ดเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ 8-9 เดือนเกือบปี นะครับแล้วจาก เมล็ดที่เพาะนะครับกว่าจะให้โตได้ไซส์นี้ใช้เวลาอีก1ปีเช่นเดียวกันนะครับเบ็ดเสร็จนะฮะ เวลา2ปีในการ เพาะบ่มนะครับเพาะบ่มโชค9ชั้นต้นหนึ่งให้กลายเป็นแม่พันธุ์เนี่ยตีไว้เลยครับ 2-3 ปีเลยนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไม้โชค9ชั้นถึงมีมูลค่าหรือราคาที่แพงนะครับยิ่งแต่สีสันสวยๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ ทุก ท่านเลยนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ